สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงตัว IOST นะครับว่ามันคือเหรียญอะไรมีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ IOST เนี่ยหรือว่าชื่อเต็มของมันคือ Internet of Service Token นะครับก็จะเป็นโครงสร้างบล็อกเชนนะที่มีโครงสร้างในการทำโครงสร้างพื้นฐานบล็อกเชนระดับองค์กรที่มีความปลอดภัย แล้วก็สามารถปรับขนาดได้เพียงพอกับสำหรับแอปพลิเคชันของบริษัทข้ามชาตินะครับ ก็ง่ายๆครับเขาจะใช้ตัว Decentralized Blockchain Network ที่ใช้ระบบแบบ Proof of Believability นะครับ โดยเขามีภารกิจนะครับในการที่จะสร้างโครงสร้างที่ทั้งความปลอดภัย สามารถขยายได้เยอะ แล้วก็มีการกระจายศูนย์ด้วย เรียกว่าเอาครบเลยนะฮะ โดยฟีเจอร์หลักๆเนี่ยก็จะมีอย่าง Efficient Distributed Sharding ครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ IOST เนี่ยสามารถทำธุรกรรมได้กว่า หนึ่งแสน ครั้งต่อวินาที คือมันไวมากๆเลยนะ และไอตัว Proof of Believability เนี่ยหรือว่า PoB เนี่ยมันก็จะมีเป็นระบบฉันทามตินะ ก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้นะครับ คือเขาจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะ โดยกลุ่มแรกเนี่ยเขาจะกลุ่มแบ่งเป็นกลุ่มที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะให้ประมวลผลไวนะ และกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแบบปกตินะ ก็ต้องตรวจสอบความถูกต้องของตัวธุรกรรมอีกทีหนึ่งนะครับ โดยปัจจัยที่ใช้ในการแยกนะก็จะมี หนึ่ง ก็คือในเรื่องของ Reputation ครับหรือว่าชื่อเสียงนะครับ แล้วก็การมีส่วนร่วมแล้วก็พฤติกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนฟีเจอร์ที่เป็น Micro Stake Block ด้วยนะ หรือว่าตัว เอ็ม เอส บี เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกลไกในการลดต้นทุนในการจัดเก็บ และก็การ Bootstrap สำหรับตัวตรวจสอบความถูกต้องนะครับ โดยเหรียญ IOST เนี่ยก็จะใช้อยู่ในระบบ iOS นะครับ ซึ่งก็จะสามารถนำไปใช้ในการซื้อสินค้าบนแพลตฟอร์ม การจ่ายค่าธรรมเนียมในการทำ Smart Contract การแลกเปลี่ยนโทเค็นบนเครือข่าย แล้วก็ใช้เป็นเงินรางวัลในเครือข่ายนะครับ คราวนี้เรามาดู roadmap ต่างๆ ของตัว IOST นะครับว่าเขามีความตั้งใจยังไงบ้างครับ ก็อย่าง quarter สามของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเขาก็มีความตั้งใจที่อย่างแรกเลยนะ ก็จะพัฒนาตัว cross chain solution นะครับ ระหว่าง IOST Network กับตัว Binance Smart Chain นะครับ เพื่อทำการร่วมกันในเรื่องของ DeFi Project นะ เพื่อให้มันมีความลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ทำอะไรต่างๆ ได้มากขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะมีการในการทำเรื่องการผสานรวมกับ Chainlink Private Smart Contract นะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบในการการโดนโจมตีต่างๆนะครับ แล้วก็จะทำการเป็น partner กับ Wallet ชั้นนำต่างๆนะครับ เพื่อเพิ่มผู้ใช้งานกับ IOST นะครับ แล้วก็จะมีการอัปเกรด IOST Mainnet นะ กับมีการแจ้งเตือนผู้ใช้ให้รู้ว่าอัพมาแล้วเนี่ยจะมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีการทำระบบ พี ทู พี ให้เรียบร้อย การทำพัฒนาระบบอัตโนมัติเพิ่มเติมต่างๆนะฮะ แล้วก็เปิดตัวตลาด เอ็น เอฟ ที นะครับ แล้วก็จะมีการทำงานร่วมกับ partner ต่างๆ ในอุตสาหกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาแอป เอ็น เอฟ ที ใหม่ๆนะ แล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์ IOST ให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นก็คือทำการตลาดนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยถูกใจตัว IOST เนี่ยและเห็นว่าคนกำลังให้ความสนใจเยอะในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ดูเป็นกระแสด้วย ก็อย่าลืมไปอุดหนุนเหรียญของเขาได้นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดถูกใจคลิปของเราอย่าลืมกดแชร์กดแชร์ กดปุ่ม subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม